หลังจากที่เราตีบวกโอเลกุน่าโซชาบวก5แตกไปนะครับผมเหมือนคนล้มละลายดูตังครับเหลือ 1,300 แน่นอนครับเป้าหมายของ ArmMear คือริคาโดกาก้า1 ล้าน FC ผมจะเติมให้หมดเลยครับ ขอไลค์เยอะๆกระทืบมาเยอะๆครับกดไลค์กันมาแบบรัวๆนะฮะแบบรัวๆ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 ยาวกันไปเลย ผมจะแลกให้หมดเลยครับ ทุ่มด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีอัดคลิปยังวะ โอเคอัดแล้วเดี๋ยวลดเสียงหน่อยเผื่อมันดังเกิน FC เหลือ640ชิบหายแล้ว SVIP ผมไม่มีตังเติม SVIP ว่ะ ไม่เจสซี่ลินกาบวก9เฮ้ยไม่เอาดิให้เก็บไว้ใช้บ้าง ได้ตั๋วทองมา3อันครับ ผมต้องไปทำอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง15ตั๋วได้นี่ อ๋ออย่างนี้นี่เองนะฮะ ArmMear ใจจังเลยครับเติม 11,000 อยู่แล้วครับผมคนจริงครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะลงพรุ่งนี้นะเพราะว่ากิจกรรมใหม่ต้องรีบลงอย่าลืมรับของได้จัดไป วันนี้ไม่เข้าเลนคาเฟ่หรอไม่เข้าครับมา stream เก็บชั่วโมงครับเมื่อวานหยุดไปแล้ววันหนึ่งไงแล้วคือเมื่อวานนี้มีการเมืองเลยขึ้นไม่ได้ครับ ตอนนี้เหลือ710เหรียญนะฮะแลกเลย100 <laughs> เฮ้ย โอเค พอกดทีละ100นี่เซิร์ฟแหลกเลยครับเฮ้ยอะไรอะ อะไรอะไอคอนครับ
Oh my god! Oh! I bet he's not recording. Are you recording, Chris?
เก๊กนามแล้ว <laughs> ไอคอนออกว่ะก็มาดิครับน้องๆ ซีแมนอะไรไม่เอาดูครับความโหดนะของเทพเจ้า โอเคผมเหลือ410เหรียญ ผมจะเก็บไว้ทำคลิปหน้าเพราะถ้าเกิดสมมุติเราเอาทั้งหมดมาไว้คลิปนี้มันจะได้คลิปเดียวแต่ผมฉลาดผมทำ2คลิปเป็นไง genius ฮะ เดวิดมอยรู้จักเปล่าน้องๆ เรียบร้อยครับผมรับไอ้นี่ไปแล้วเอา อ๋อมันได้ครั้งเดียวใช่ป่ะ โอเคผมเลือกไออันที่15ไปนะฮะส่วนคลิปหน้าเนี่ยค่อยว่ากันเฮ้ยไม่มีซีแมนเว้ยไม่มีซีแมนเนี่ยดูพี่ดูรายชื่อก่อนไม่มีซีแมนรับรางวัลในนี่ก่อนนะครับ โหดูดิ คลิปนี้แม่งสุดจริง เดี๋ยวไอเหรียญที่เหลือนี่เป็นเสริมทีมละกันอะไรเงี้ยเสริมธงเสริมทีมไปทำคอนเทนต์ได้2คลิปตำนานที่เข้า2020อ๋อโอเคครับก็คือก่อนหน้านี้ก็คือจะไม่มีใช่ไหม เปิดตังค์ดีกว่า ดูครับผมมี 6,000M แล้ว หลังจากที่เราล้มละลายกันไปนะครับในการตีโอเล่กุน่าโซชา แต่ผมไม่แคร์อยู่แล้วครับชีวิตมันต้อง เดินตามความฝันเฮ้ยแล้ว icon pack กูมี2ใบ เฮ้ยผมเอามาจากไหนวะเนี่ย ArmMear comeback โว้ยเป็นไงโถ ธรรมดาครับน้องๆพี่ใช้เงินแก้ปัญหาน้องๆ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค55ไปทุกคนพร้อมยัง พิมพ์ชื่อนักเตะที่อยากได้มาเลยครับผมพร้อมจัดให้ทุกคน อันนี้มี400ใบอ่ะ เดี๋ยวผมแจกให้ทุกคนเลยคนละใบนะคนที่กดติดตาม Subscribe เปิดอันนี้ก่อนละกันครับน้ำจิ้มไก่นะ3ใบ อารมณ์ดีวะ <laughs> นากาตะอะไรเฮ้ยไม่เอานี่ครับ LH ปีโลนะฮะ120,000อันนี้แบบดูเชิงก่อนดูเชิงก่อน พี่แลกเหรียญหมดเดี๋ยวพี่ทำได้คลิปเดียว พี่เหลี่ยม ไปครับจังหวะนี้วิ่งเลยครับ VTR สเปนโมราต้าแน่นอน เฮ้ยโซดาโดว่ะ 1,300 ล้าน BP นะครับ หน้าเหมือนเพื่อนผมเลยนะโซดาโดเนี่ยเอ้ยคันนักเตะ50ชื่อ บวก5สเปนอีกแล้ว ใครอ่ะฮวนมาต้าโอ้โห 3,500 ล้านฮวนมาต้านะครับ ทุกคนว่าโอเคไหม เก็บไว้ตีบวกได้มั้งเนี่ยฮวนมาต้าเนี่ย มีสูตรด้วยเหรอ มีสูตรเปิดการ์ดด้วยเหรอจริงป่ะ เออขอสูตรกันมาหน่อยดิใครมีสูตรแบบเจ๋งๆมั่ง ขอบคุณน้องสนาวุฒินะ10 ดวง ชอบคำว่าไอศาสตร์นี่ครับ พี่ได้ชากิรี่ ไอศาสตร์ก็สอเสือสระอาดอเด็กอะศาสตร์3ใบเปิดรัวๆเลยครับผมคนจริงอยู่แล้ว LH ว่ะ โอ้โห ใครวะอาซา 2,000 ล้าน มันต้องเปลี่ยนชื่อหลอก GM ก่อนนะพี่ เปลี่ยนชื่อหลอก GM เหรอ หายไม่มีตังค์ว่ะเติมไปหมดแล้ว ได้เชสฟาเบกัสกับราอูกอนซาเลสนะครับ เฮ้ยมี Elite Box ด้วยว่ะผมเปิด Elite Box ก่อน ไปเลยครับท่านผู้ชมฮะ เฮ้ยแต่ถ้าเกิดมันได้บวก8มันคุ้มกว่าไม่ใช่เหรอวะ ไม่รู้อ่ะผมรู้สึกว่าผมอยากได้บวก8มากกว่าไอคอนแต่ไม่เป็นไร เด็กๆพี่ๆเพื่อนๆที่รับชม วันนี้แหละมันคือวันของผมนะครับสำหรับใครที่ล้อนะฮะโอเล่บวก5ก็ดูเอาละกัน โอเล่จงมาเฮ้ยพี่ พี่อย่าพูดชื่อนี้ <laughs> เฮ้ย ผมไม่ค่อยถูกกับชื่อนี้ช่วงนี้เดี๋ยวคัดออกก่อนนะ เพราะว่าผมจีเนียส อันนี้คือเรายอมเสียเวลานะครับเพื่อว่าเราจะได้สิ่งที่ดีกว่านะ อ้าวที่หายเต็มแล้วนี่หว่า30ชื่อครับไปเลยครับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดครับ ชีวิตของลูกผู้ชายครับ ไม่ใช่อีบาแล้วเฮ้ยบราซิลว่ะมาเซโล 2,000 ล้านครับมาเซโลนะฮะ อันนี้เพื่อนรักคริสเตียโนโรนัลโด โดกลับบ้าน เปิดไอคอน3ใบครับท่านผู้ชมครับ อยากได้คนไหนครับพิมพ์กันมาเลยรัวๆฮะ แต่ในระหว่างที่รอท่านผู้ชมพิมพ์มาผมเปิดก่อนใบหนึ่ง มาเลยครับ คนแรกครับ โหอังกฤษอีกแล้ว นากาตะลาวดู ไหนหรอไหนขอเสียงนากาตะหน่อยเด้ ไหนขอเสียงนากาตะหน่อยเด้ เปิดต่ออีกใบ ไอ้เหี้ยการ์ดชอบปะวะ การ์ดเช่าปะวะ มือสั่น เวลอน ได้เวลอน ไอ้เหี้ยไม่ใช่การเช่า เหี้ยในที่สุดมันก็เป็นวันของกูไอ้เหี้ย ดีเดียด็อกบานะฮะแล้วก็มีลิโอเฟอร์ดินานด์โอ้โห แล้วคือประเด็นคือ ผมเติมไป 10,000ใช่ไหมแต่ผมยังแลกไม่หมดเลยผมเหลืออยู่400ผมเก็บไว้ทำคลิปหน้าเอาชิบหายกูลืมเปิดการ์ด ต้องรีวิวแล้วครับดูดิดิเดียด็อกบาทุกคนดูเอาแล้วกันโอ้โหแล้วผมยังเหลือการ์ดอีกเพียบเลยเดี๋ยวเปิดไอ้ทัวร์นาเมนต์ก่อนนะฮะโดมีโอกาส ที่จะมาแมนยูเป็นไปได้นะ เปิดเลยครับบวก8ครับ TC เจมิวนะโอ้โห พ่องตาย 39,000 ล้าน ผมไม่ล้มละลายเลยครับทุกคน ผมเปลี่ยนสถานะจาก คนที่ล้มละลายกลายเป็นเศรษฐีบ่อน้ำมันนะฮะ <laughs> ชีวิตคนเรามันก็อย่างนี้แหละนะ คือมันต้องมีวันที่มีขึ้น มันก็ต้องมีวันที่ลง อย่างนี้แหละชีวิตของคนเราอะนะ เห็นไหมดูอย่างผมเป็นตัวอย่าง ตอนแรกผมเป็นยาจก ตอนนี้ผมกลายเป็น God August November 2020 นะครับ คือตำนานที่เข้า ในช่วงนี้ใช่ป่ะ 2020 ถูกป่ะ อยากได้ใครพิมพ์กันมาเลยรัวๆครับท่านผู้ชม อยากได้ใครผมจัดให้ได้หมด แน่นอนครับผมอยากได้ริคาโดกาก้านะฮะ ผีกาก้า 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 ทะเดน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 แทนแทนแทนป่าแพนด้าเขาว่าเทพนัก กูนี่ชักอยากจะเห็น เขาว่าทีป่าเล่นเทพจริง กูจะยิงเหมือนนัดโรม่า บอกไอ้หนูไอ้โดไอ้กิ๊กจะยิงกระจายเหมือนนัดผ่านมา สงสัยป่าคงลืมไปว่าเขามีกาก้าอยู่อีกทั้งคน ไปเลยครับ ริคาโด กาก้า โอ้โห มาไงวะเป๊ปกวาร์ดิโอล่ายังอยู่คนละประเทศเลย อะไรกันครับเนี่ย กูร้องเพลงผีกาก้าไม่ใช่ผีเป๊ปกวาร์ดิโอล่าที่ผาย เข้าสู่สถานะล้มละลายครั้งเฮ้ย ไม่ล้มละลายแล้วได้ด็อกบาร์ครับ โอ้ยผมได้ดีๆด็อกบาร์มันเล่นนะครับ เย้ยกูเอาเข้าทีมเลยไป คราวนี้ไป เฮ้ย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 กดอะไรเนี่ย ยกเลิกยกเลิก ลั่นลั่นขอบคุณคุณอนุชา10 ดวงนะครับ thank you very much นะครับผมนะอย่างเข้มเอาราคาตกแล้วโอเล่กู ลงคลิปปุ๊บมึงราคาตกเลยโอเล่ ไอ้ยาโคตรฮา ตอนแรกตอนผมยังไม่ลงคลิป140,000พอลงคลิปปุ๊บราคามึงตกปั๊บนะโอเล่กูน่าโซชา โอ้โห นี่ขายเอเซียงไปแล้วต้องรีวิวได้เดี๋ยวจัดไปเลย ตีบวกดิพี่อย่าเพิ่งไอ้นี่ดิอย่าเพิ่งยุดิ ตอนนี้ขายก่อนพี่ต้องการตังค์ตอนเนี้ย